เลยค่ะทุกคนคะ หลุดไหมมาใหม่มาใหม่ จักรวาล confirm ใครเจอไรดีโคตรโชคดีเริ่มใหม่ค่ะทุกคนคะมา ใครเจออะไรนี้บอกเลยนะคะโคตรของโคตรของโคตรโชคดี เข้ามาใหม่ลูกตามมาใหม่ลูกน้องออน <laughs> ใช่แช่ไปแช่มากันลุดสัมพี่น้อง หลุดแล้วหลุดอีกไม่เป็นไรพระจักรวาล confirm แก่งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเอิญ แคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นได้เอิญว่านางฟ้า เมาเหล่าแล้วกระเดางับงับเอาผู้ชายแล้วกระเดางับงับนางฟ้าขึ้นแลปื้อได้แท้ถึกแสงซื่อๆคือเขาว่าละเฮ ขออนุญาตแชร์ตัวเองอีกสักครั้งเดียวนะคะไปหน้า Facebook เมื่อกี้มันหลุดไปนะคะทุกคนค่ะต้องกราบขออภัยนะคะใครเข้ามาเมื่อกี้นะคะ แชร์รอบนี้จะหลุดไหมนะคะขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะขอบคุณพ่อจักรวาล แชร์อะ เริ่มร้อนเริ่มร้อน แป้งน้ำฟ้า แป้งอกโลกเขาตั้งหน้าเลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาขึ้นแลดำคักแน่เลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาขึ้นแลดำคักแน่ พอแต่ได้ยินเสียงหมอลำกะละแมนบานไต มาแม่สู่ร้องแกงนางฟ้าถึงแสงสมเด็ดดงดงกระเด็นยาวยาวใส่ผู้บ่าวให้บ้านให้บ้านให้เพิ่นแนมน้ำมาแล้วก็แหลกเป็ดแหลกลายหมูไหลสดกะละแมนหน้าหานเอิญหมูพวกมามวนน้ำกันเลยแน่และนอพี่น้องเอ้ยยา ชะ แชร์ให้แล้วค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะทุกคนค่ะมาใหม่ใช่ไหมคะเออมันหลุดไปนะลูกนะต้องขออภัย เฮ้ ยาวยาวยาวพี่น้องยาว ทั้งแอลทั้งหยังกับว่าไป เบิกบานงานสำเร็จนะคะเบิกบานคืองานของเราค่ะ แม่ค้าออนไลน์สายเบรกรัน เฮ้ โอ้ยกับมวลแต่ยังนะคะขอบคุณเพลงนะคะเพราะเพราะ แช่จากความบันไดนะคะขอเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่เดียวใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะขออนุญาตเช็คคลื่นเช็คสัญญาณนะคะเช็คคอมเมนต์นิดนึงว่าคอมเมนต์ขวัญมาหรือเปล่าอ่ะเครื่องนี้ก็ไม่ขึ้นอีกไม่เป็นไรอะไรเกิดขึ้นแล้วดีมากเสมอนะคะกราบขอบคุณพ่อจักรวาล <laughs> ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุขคนนะคะ เจอเจอกันกับครูขวัญขวัญใจผู้บังคับเหลือเฟือสาวอีสานพัฒทินสาวมหาสารคามพี่น้องนะคะ วันนี้เสียงดังได้นะคะ เพราะว่าเรานะคะ อยู่คนเดียวลูกสาวยังไม่เลิกงาน <laughs> เมื่อคืนนี้เสียงเบาแต่ว่าเบาแต่พลังข้างในโคตรสุดยอดบอกเลยว่าใครเจอขวัญโคตรของโคตรของโคตรของโคตรโชคดีค่ะ เพราะคุณจะได้นะคะ แนวคิดนะคะ แรงบันดาลใจค่ะ เอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตของคุณนะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันบ้าง หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนนะคะ ขวัญเองนะคะ เป็นผู้หญิงบ้านๆพี่น้องเป็นสาวสารคามนะคะ เป็นคนบ้านๆแต่ผลลัพธ์โคตรอภินิหารค่ะ อภินิหารจังใดขวัญโอ้ยพี่น้อง เมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรค่ะ เราเป็นคนที่เจออะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงคนนี้จะย้ำคิดย้ำทำค่ะ แต่เรื่องราวที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ เออ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ นั่นคืออดีต ย้ำคิดย้ำทำนะคะ แล้วก็นอนโศกเศร้าเสียใจอาดุลค่ะ พอเราได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดชีวิตเราเปลี่ยนไปมากค่ะ เราลุกขึ้นมามีความสุขค่ะ เออ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองค่ะ เพราะเมื่อก่อนเรามีความสุขบนความทุกข์ของตัวเอง เมื่อไหร่ไม่ร้องไห้นั่นคือแบบว่ากระวนกระวาย แต่ถ้าน้ำตาไหลนั่นคือกูมีความสุขแค่นี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ชาตินี้เกิดมา โทษเทวดาอีกพี่น้องนะคะ เมื่อก่อนเราฟังแต่เพลงเศร้าๆ เพลงอกหักรักคุดค่ะ ตามหาความสำเร็จมาตลอดทั้งชีวิต แต่ทำไมมันไม่เปลี่ยนเลย ยิ่งฉันตามหามากเท่าไหร่ มันก็เหมือนยิ่งห่างไกลออกไป ยิ่งไขว่คว้ามากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเหมือนยืดหนังกระติกอะพี่น้อง <laughs> ยืดบัดได้เล่งบัดได้ยืดบัดได้ดีดไปใกล้ไก่ก็เกาอีกนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เออ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้ว อยากนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิต อยากเลิกทุกข์เลิกอมทุกข์อมโศกอารมณ์โรคอมภัยค่ะ คุณต้องนะคะ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการลงมือทำเปลี่ยนความรู้สึกค่ะ วันนี้นะคะ เดย์ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วสำหรับ เก้าสิบ วันโขลกจิตปรับใจ ใครที่เรียนทุกวันเป็นอย่างไรบ้าง ตื่นรู้อะไรนะคะ เอาไปปรับใช้เกิดประโยชน์สูงสุดแบบไหนบ้างนะคะขวัญเชื่อเหลือเกินว่าใครได้เรียนกับขวัญทุกวันคุณจะมีพลังเออคุณจะมี energy ที่สูง คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันมันเปลี่ยนได้ง่ายนิดเดียวแค่นี้เองเหรอนะคะ เดย์ที่ เจ็ดสิบห้า นี้นะคะ มีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดค่ะ ใครเออขวัญในอดีตค่ะ เรานะคะไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรค่ะ ก่อนที่จะมาเจอเนี่ยแล้วทำลงมือจริงจังอ่ะ บอกเลยว่าขวัญเจอครูสิตาหน้า Facebook ฟรีๆเกือบสองปีนะทุกคน แต่ทำไมชีวิตไม่เปลี่ยน เพราะเราไม่ได้ตัดสินใจสำเร็จค่ะ เราไปเรียนกับครูบาอาจารย์หลายคนหน้าเฟซนะคะ สลับกันไปสลับกันมาค่ะ เรียนรู้กับครูสิตา คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันก็ไม่จบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อุ้ยมี พ่อจักรวาล confirm ปิ๊ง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 เออได้ยินไหมคะเออออนโคตรโชคดีเลยแม่ที่เจอกฎจักรวาลเจอครูพี่ตุ้มใช่นะคะเราโคตรโชคดีค่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่าขวัญเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแบบที่เราตัดสินใจเอาจริงนะคะนับวันที่ตัดสินใจเอาจริงวันไหนเหรอคะที่ตัดสินใจเอาจริงวันที่นะคะหลังชนฝา กูไม่รู้จะไปยังไงแล้วนะคะตัดสินใจเมื่อเราได้เข้ามาอยู่ในแบรนด์แชมพูสมุนไพร โฟร์ แอล ค่ะอืมตัดสินใจสำเร็จจริงๆสักทีก็คือตอนที่เรามาอยู่ในแบรนด์นี้ค่ะเมื่อก่อนนะคะเราไม่ได้ตัดสินใจเอาจริงเพราะเราไม่ได้เจอปัญหาอุปสรรคที่มันเข้ามาแบบกูหลังชนฝาแล้วกูไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วนะคะแต่นะคะเมื่อก่อนเราเรียนหลายครู โอ้โหครูบาอาจารย์ใครมาเรียนใครมาเรียนใครเด้งมาเรียนใครเด้งมาเรียนค่ะไม่ได้ ไม่ได้เลือกเฉพาะเจาะจงค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดคุ้มค่าสุดๆโอ้ยสุดยอดนะคะเป็นคนใหม่ใช่ไหมคะน้องออนวันนี้นะคะ day แรกนะคะอ่า day แรกนะคะความรู้ท่วมหัวของเรานะคะเมื่อก่อนเรามีคำศัพท์ในหัวค่ะทุกคนคำศัพท์ที่มันเป็นคำศัพท์ที่ยากๆเฮ้ยทำไมคนอื่นมันสำเร็จวะทำไมเขาบอกว่ากฎจักรวาลกฎเรียนแรงดึงดูดเนี่ยเรียนแล้วมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆเรียนแล้วมันมีความสุขเรียนแล้วมันพลิกชีวิตเปลี่ยนความคิดได้ชีวิตเปลี่ยนได้และทำไมกูไม่เปลี่ยนสักทีนี่คือคำถามที่มันอยู่ในหัวขวัญนะคะตลอดระยะเวลาเกือบสองปีที่เราเจอแต่เราเรียนกระสับกระส่ายเข้าใจไหมคะ ตอนนั้นเรียนเรามีความคิดดีขึ้นเออปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์นะคะเข้ามาเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรับได้ฉันเอาอยู่ได้ในบางเหตุการณ์สถานการณ์แต่บางเหตุการณ์เราไม่สามารถตัดหรือว่าสลัดมันออกไปได้นั่นคือ เจอลบมานะคะเจอบวกบวกบวกลบลบลบบวกบวกลบลบลบค่ะมันไม่ได้บวกตลอดแต่มันบวกบ้างลบบ้างบวกบ้างลบบ้างค่ะนั่นคือเมื่อก่อนเพราะเรามีคำถามมีความคำศัพท์เออมีคำศัพท์แบบนี้อยู่ในหัวเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาทำได้เขาบอกว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆกูก็ทำแล้วทำไมกูยังไม่สำเร็จนี่คือคำศัพท์ที่มันอยู่ในหัวเราค่ะโอ้ยมีการคำแอลล็อกจ็อกนะพี่น้องเนาะสวัสดีคุณนุชค่ะวันนี้คุณนุชก็มาทันนะคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เรานะคะมีคำศัพท์แบบนี้ในหัวคุณลองสังเกตตัวเองว่าคุณไปเรียนหลายครูนะคะครูบาอาจารย์หลายครูหลายโค้ชแล้วคุณมีคำถามแบบนี้ในหัวไหมว่าเฮ้ยทำไมฉันทำไม่ได้วะทำไมเขาบอกว่ามันง่ายนิดเดียวทำไมกูทำไม่ได้คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะแล้วทำไมกูยังทำไม่ได้เขาบอกให้ทำแบบนี้กูไปทำแล้วทำไมทำไม่ได้รู้ไหมคะเออเมื่อคุณรู้แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยการที่เรานะคะมีคำศัพท์แบบนี้ในหัวเพราะว่าเราไม่ได้ ตัดสินใจค่ะเออข้อที่สองนะคะเย่มาแล้วมาแล้วนะคะนะคะเขาเรียกว่าอะไร เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวจริง ยิ่งเรียนเยอะเหตุผลเรายิ่งเยอะค่ะ ยิ่งเรียนเยอะเหตุผลเรายิ่งเยอะนี่คือข้อสองค่ะเรียนหลายครูเรียนหลายครูบาอาจารย์เหตุผลเริ่มมาค่ะเริ่มนะคะมีเหตุผลให้กับความสำเร็จ เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดใหม่ๆนะคะขวัญสังเกตนะคะลูกศิษย์หลายคนนะคะหรือว่าลูกทีมหลายคนเจอใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่มีเหตุผลให้กับความสำเร็จเขาเรียนกับครูนะคะคนแรกนะคะที่เขาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาจะดึงดูดได้ดีมากๆดึงดูดได้เก่งมากๆค่ะพอเขาได้รู้ว่าเฮ้ยมีครูคนไหนสอนบ้างเขาเริ่มไปเรียนหลายครูนะคะทำให้มีเหตุผลว่าเฮ้ยครูคนนี้สอนแบบนี้ครูคนนี้สอนแบบนี้ครูคนนี้สอนแบบนี้ทำให้นะคะคำศัพท์ในหัวเยอะแล้วเริ่มมีเหตุผลว่าเฮ้ย สับสนงงขึ้นนะทุกคนเออสับสนงงขึ้นนะคะ อนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้ทุกอนุเซลล์นะคะได้เลยค่ะสับสนงงขึ้นถามว่าขวัญเป็นไหมเป็นเมื่อก่อนเราก็เป็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเราไม่ได้โฟกัสที่ครูคนเดียวค่ะวันนี้คุณอยากสำเร็จจริงคุณต้องเดินตามคนสำเร็จจริงๆคุณต้องตัดสินใจเลือกนายพรานค่ะเออข้อที่สามจับข้อนะคะทุกคนเลือกนายพรานค่ะว่าวันนี้คุณจะไปที่ไหนนะคะนายพรานจะพาคุณไปเขาคิชกูฏไปเขาวงกตหรือว่าไปยอดเขาเอเวอเรสต์ค่ะคุณต้องเลือกนายพรานค่ะเออบางคนไม่ได้เลือกไม่ได้ตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะเรียนกับครูคนไหนดีฉันจะเรียนกับครูบาอาจารย์คนไหนดีค่ะหนึ่งเลยนะคะเราต้องตัดสินใจเดินตามคนสำเร็จจริงคนที่นะคะเขาสำเร็จใช้ระยะเวลาน้อยที่สุด ถ้าเราไปเรียนแล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาสำเร็จจริงหรือเปล่าเขาได้จริงหรือเปล่าค่ะแล้วเมื่อเราเรียนแล้วมันจะมีแต่เรื่องราวเดิมๆเข้ามา ไปเรียนกับครูคนนี้ก็มีคีย์เดิมครูคนนี้มีคีย์เดิมจริงค่ะเวลาเราเปลี่ยนการเรียนรู้เนี่ยเราจะตื่นเต้นเปลี่ยนครูคนนี้ตื่นเต้นเพราะว่าศัพท์มันไม่เหมือนเดิมการตื่นเต้นของเราเนี่ยแต่ทำไมกูตื่นเต้นแต่กูไม่มีผลลัพธ์เออตื่นเต้นแต่ไม่มีผลลัพธ์ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้เดินตามคนสำเร็จจริงๆค่ะ วันนี้นะคะขวัญได้เรียนรู้กับครูบาอาจารย์ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้จากคนสิบล้านนะคะจากคนติดลบสิบล้านค่ะมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูใช้เวลาน้อยมากๆค่ะภายในระยะเวลาเจ็ดเดือนครูขึ้นร้อยล้านนะคะซึ่งซึ่งถือว่านะคะเป็นครูคนแรกค่ะของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่สามารถ มีผลลัพธ์รวดเร็วมากที่สุดค่ะนะคะเพราะจักรวาล confirm เห็นไหมคะแล้วก็บอสโคปิตุ้มค่ะอีกคนที่สองที่ขวัญเดินตามที่ขวัญเรียนค่ะเมื่อก่อนเราสับสายเราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาติดหนี้ลบมาหรือเปล่าหรือว่าเขารวยอยู่แล้วเขามาทำเขารวยแต่เมื่อเราได้มาเรียนแบบจริงจังแล้วเราหูกระดิกค่ะเรารู้ว่าครูสิตาติดลบสิบล้านก่อนที่จะมาสำเร็จได้ เจ็ดเดือนร้อยล้านเนี่ยเฮ้ยเขาติดลบมาก่อนสิบล้านเพราะฉะนั้นผลลัพธ์เขานะคะมันกระแทกตาอยู่แล้วบอสคอพี่ตุ้มติดลบเกือบสองล้านแล้วเขามาปลดที่ได้สี่เดือนค่ะมันผลลัพธ์กระแทกตาอยู่แล้วเขาไม่ได้มีเงินล้านอยู่แล้วค่ะแล้วเขามาเสกเงินล้านได้อีกแต่เขาเริ่มต้นที่ติดลบค่ะเออนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมขวัญจึงต้องเน้นย้ำให้ตัวแทนขวัญทุกคนหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกคนว่าเฮ้ยเดินตามคนสำเร็จนะเรียนรู้กับบอสครูพี่ตุ้มนะเรียนรู้กับครูสิตานะเราต้องเอาตัวเอาใจเอากายของเราเข้าสู่สนามแม่เหล็กค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่สนามแม่เหล็กเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วลงมือทำทันทีค่ะเราจะรู้ว่าเฮ้ย คนอื่นทำได้กูก็ทำได้เมื่อก่อนเรามีเหตุผลเยอะมากเฮ้ยทำไมคนนั้นทำได้ทำไมคนนี้ทำได้วะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรแต่เมื่อได้เข้ามาอยู่ในที่นี้ค่ะเราเริ่มโฟกัสค่ะจากคนที่ทำออนไลน์มาสามปี ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะคะทำงานประจำเนี่ยเกือบยี่สิบปีค่ะเก็บเงินไม่อยู่ค่ะเออเงินเข้ามาทีไรมันก็ไปเงินเข้ามาทีไรมันก็ไปนะคะขายออนไลน์มาสามปีสร้างทัพสร้างทีมไม่เก่งเพราะเรามีเหตุผลเยอะแยะมากมายในหัวและเราเป็นคนที่ไม่ได้ออกมาให้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์มีอะไรเก็บไว้คนเดียวมีอะไรเก็บไว้คนเดียวค่ะไม่ตื่นรู้ว่าเฮ้ยยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีแต่เมื่อเรามาตั้งใจเรียนเดินตามคนสำเร็จเฉพาะเจาะจงจริงๆค่ะเรียนรู้กับครูสิตาเรียนรู้กับบอสครูพี่ตุ้มเพราะอะไรเพราะบอสครูพี่ตุ้มเป็นลูกศิษย์ครูสิตาค่ะเออเพราะฉะนั้นการเรียนกับครูสองคนนี้เหมือนเราจับขั้วพลังงานบวกเดียวกันนะคะทำให้เราได้ตื่นรู้เร็วเมื่อขวัญตัดสินใจสำเร็จค่ะอันนี้ข้อสำคัญคือตัดสินใจสำเร็จจริงๆหลายคนคุณไม่ได้ตัดสินใจสำเร็จจริงๆหลายคนค่ะ ไม่ได้ลงมือทำมันแบบจริงจังเรียนแล้วก็ผ่านไปเรียนแล้วก็ผ่านไปค่ะแต่ขวัญได้ตัดสินใจเพราะเฮ้ยกูไม่รู้กูจะไปทางไหนแล้วหลังชนฝาแล้วนะคะเหมือนเราแบบเจอทางตันแล้วนะคะแต่ทางตันนี้มันไม่ใช่ทางตายเว้ยทางตันนี้คือทางรอดเว้ยเออกูเจอขุมทรัพย์มหาศาลแล้วกูเจอขุมพลังชั้นดีแล้วค่ะตัดสินใจเลือกแลกเลยค่ะจากคนที่นะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะตอนเริ่มนะคะติดหนี้ด้วยนะคะตอนแรกยังไม่มีหนี้บัตรเครดิตค่ะแต่เราอยากจะรวยอยากจะรอดค่ะกูจะทำยังไงดีทุนไม่มีมีทุนแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทถ้าจะให้เอาทุน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยไต่เต้าทีละทีละห้าชุดห้าชุดห้าชุดนะคะขวัญสอนจากประสบการณ์จริงนะคะทีละห้าชุดห้าชุดเฮ้ยมันไม่ทันกินว่ะ <laughs> มันไม่ทันกินทุกคนนะคะฉันอยากจะก้าวกระโดดในผลลัพธ์ค่ะเรียนรู้กับครูสิตาได้ยินครูสิตาว่าวันที่ครูสิตาเริ่มต้นธุรกิจครูสิตาลงทุนไปยืมเข้ามาอีก เจ็ดพัน บาทสุดท้ายเพื่อที่จะมาต่อยอดธุรกิจสิบล้านติดแล้วแต่อยากจะเริ่มต้นกูไม่มีเงินกูทำยังไงเหลือยี่สิบบาทค่ะลงทุนไปเอาอีก เจ็ดพัน ขวัญได้ยินนี้เออกูมี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าจะให้ไต่เต้าทีละห้าชุดห้าชุดห้าชุดมันไม่ทันกิน เพราะว่าปัญหาดูดูเยอะแยะเยอะแยะนะคะตามมาอันนี้ไม่พูดถึงเราจะไม่โฟกัสนี่เราจะไม่โฟกัสปัญหาแต่เราจะโฟกัสที่ว่าฉันสร้างแบบไหนฉันได้แบบไหนค่ะตัดสินใจไปเอาเงินนะคะบัตรเครดิตออกมาเพิ่มสต็อกจากห้าชุดก้าวกระโดดไปเจ็ดสิบชุดเพื่อที่จะได้เข้าเรียนคอร์สค่ะคอร์สในแบรนด์ค่ะเออเข้าไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็ใจค่ะปักเป้าใหญ่ไปเลยค่ะนี่คือขวัญนะคะปักเป้าใหญ่ไปเลยค่ะฉันจะเป็น dealer ให้ได้หลังจากที่เราเรียนรู้ในกลุ่มปิดค่ะในกลุ่มปิดแบรนด์มีสอนเยอะแยะมากมายมากค่ะทุกคนเรียนรู้แล้วเราได้ key เด็ดๆเราได้ key แพงๆค่ะเอากลับมาโปรแกรมตัวเองตัวเองเอากลับมาเรียนรู้พัฒนาลงมือทำและฝันใหญ่ค่ะไปให้เหนือจำนวนเงินไปให้เหนือจำนวนหนี้รถกระบะที่มันมานะคะชนตูดกูแล้วเนี่ยเออไปให้เหนือกว่านั้นไปให้เหนือกว่าปัญหาไปให้เหนือกว่าเรื่องราวที่เราเจอณปัจจุบันค่ะเบิกบานมีความสุขโฟกัสเป้าหมายโฟกัสค่ะจนในที่สุดค่ะเราสามารถขึ้นเป็น dealer ได้ จากเจ็ดสิบชุดไปเป็น dealer ค่ะสามร้อยห้าสิบชุดด้วยการที่พ่อจักรวาลค่ะส่งคนค่ะมาร่วมทัพร่วมทีมมาร่วมทุนอีกหนึ่งร้อยห้าสิบชุดหลังจากนั้น สองร้อยชุดไปเอาหนี้บัตรเครดิตออกมาอีกเออเจ็ดสิบชุดขายได้เอาไปโปะแต่พอมีคนมาร่วมทัพอีกค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบชุดเราเอาอีกสองร้อยชุดขึ้นเป็น dealer ทันทีค่ะไปเอาเงินออกมาอีกค่ะหนี้บัตรเครดิตทำอยู่แบบนั้นค่ะได้เงินมาก้อนใหญ่เอาไปโปะได้เงินมาก้อนใหญ่ไปโปะนะคะอย่าเหนียวหนี้เด็ดขาด <laughs> เอออย่าเหนียวหนี้เด็ดขาดนะคะมีเท่าไหร่โปะมีเท่าไหร่โปะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราโปะเราจะไม่ได้เสียดอกเยอะนั่นคือขวัญนะคะและทำมาแบบนั้นเรื่อยๆจนสามารถปลดหนี้บัตรเครดิตได้ค่ะนี่คือการเรียนรู้ของขวัญและขวัญเรียนรู้แกะรอยคนสำเร็จและลงมือทำจริงค่ะปักเป้าหมายเพราะฉะนั้นใครหลายๆคนเข้ามาเรียนรู้บางคนเข้ามาพร้อมกันกับขวัญนะคะถามว่านะคะการที่ลุกขึ้นมาเจอแบเจอแบรนด์แรกๆเหมือนช่วงที่ขวัญเข้ามาใหม่ๆนะคะ ใช้ได้กับการขายทุกอย่างใช่นะคะแรกๆที่ขวัญเข้ามาเนี่ยทุกคนถามว่ามีคนร่วมอุดมการณ์เยอะไหมเยอะค่ะในทัพในทีมของเราเพื่อนร่วมทัพร่วมทีมนี่เยอะมากค่ะแต่หลายๆคนเริ่มนะคะตกไปทีละคนสองคนสามคนสี่คนนะคะและรุ่นเดียวกันเหลืออยู่สองคนนะคะที่มาเป็น mentor ด้วยกันเห็นไหมคะการที่เราเรียนรู้นะคะไม่ว่าเราจะเรียนกับคนสำเร็จหรือว่าเรียนกับใครก็แล้วแต่ถ้าเราเดินตามคนสำเร็จจริงๆเราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอบททดสอบเมื่อไหร่ที่เราเจอปัญหาคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ยังไง ถามว่าเมื่อก่อนนะคะถ้าเป็นขวัญนะคะสามปีที่แล้วที่ขายออนไลน์มานะคะสินค้าดีไหมดีมากทุกคนแบรนด์ดีเจ้าของดีสินค้าดีนะคะ แต่ทำไมสร้างทีมไม่เก่งเพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรแต่เมื่อมาอยู่แบรนด์นี้ค่ะเพียงภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึงสี่เดือนขวัญสามารถขึ้นเป็น dealer ได้ ขวัญสามารถปลดหนี้นะคะบัตรเครดิตได้เป้าหมายต่อไปปลดหนี้รถกระบะภายในระยะเวลาหกเดือนค่ะเออตั้งเป้าหมายให้ตัวเองฝันใหญ่ค่ะการลงมือทำเราต้องใหญ่ด้วย นี่คือเทคนิคนะคะที่เราได้เรียนรู้กับคนสำเร็จและเราทำได้ค่ะจึงเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ขวัญอยากเอามาบอกต่อให้กับทุกคนหลายคนที่มารุ่นเดียวกันหลายคนผ่านบททดสอบมันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นใครเรียนกับขวัญมาที่ Day เจ็ดสิบห้าแล้วคุณจะรู้ว่าหลายๆคนที่ร่วงไปไม่ว่าคุณตอนนี้นะคะจะทำออนไลน์แบรนด์ไหนอยู่ก็ตามหรือว่าคุณจะขายอะไรอยู่ก็ตามตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือใครก็แล้วแต่ที่คุณมานะคะถึงไม่ทันสดหรือว่าย้อนหลังเนี่ยขอให้คุณรู้ไว้ว่าปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอค่ะไม่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนค่ะถ้าคุณยอมรับนะคะเรียนรู้กับมันได้แล้วคุณไม่ตกหลุมพรางนี้คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคมันไปได้มันจะทำให้คุณได้เจอของขวัญชิ้นใหญ่จากพ่อจากวันคุณจะได้ก้าวข้ามผ่านค่ะวันนี้เราอาจจะย่อค่ะปัญหาอุปสรรคเข้ามาเราอาจจะย่อตัวลงนิดนึงค่ะเพื่อที่จะจำกระโดดค่ะไปในเป้าหมายของเราได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขวัญเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอยากประสบความสำเร็จวันนี้อย่าเอาตัวเอาใจเอากายของคุณออกจากสนามแม่เหล็กเด็ดขาดเมื่อไหร่ที่คุณนะคะออกจากวงจรสนามแม่เหล็กค่ะ คุณจะเจอนะคะบางเก้งกวางนะคะเรื่องราวลบๆนะคะมันจะดึงคุณกลับไปอยู่ที่เดิมหรือไม่ก็ดึงคุณกลับไปอยู่ต่ำกว่าเดิมค่ะถ้าคุณได้เข้ามาเรียนรู้สนามแม่เหล็กแล้วคุณจะทรงตัวได้และคุณจะมีพลังค่ะคุณจะก้าวข้ามผ่านไปในทุกเหตุการณ์สถานการณ์ได้อย่างง่ายๆสบายๆนะคะขวัญเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่ถ้าวันนี้คุณเรียนมาหลายคนแล้วคุณเรียนมาหลายครูบาอาจารย์แล้ววันนี้ให้ตัวเองให้คุณไปถามตัวเองว่าเฮ้ย วันนี้ฉันเรียนกับใครแล้วฉันตื่นรู้มากที่สุดฉันเรียนกับใครแล้วฉันตื่นเต้นมากที่สุดฉันเรียนกับใครแล้วฉันทำได้ดีที่สุดค่ะขอให้คุณโฟกัสค่ะ โฟกัสค่ะเรียนกับคนสำเร็จจริงๆเรียนกับคนที่ทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้ เรียนกับครูบาอาจารย์ที่ทำให้คุณตื่นรู้และสำเร็จจริงค่ะถ้าวันนี้คุณยังเลือกไม่ได้ค่ะคุณต้องเลือกนายพรานนะถ้าวันนี้คุณไม่เลือกนายพรานไม่เลือกหัวหน้าแก๊งแล้ว คุณจะไปทุกแก๊งทุกแก๊งวันหนึ่งค่ะคุณจะไปไม่รอดแก๊งนี้แก๊งนี้แก๊งนี้นี่ส่วนคุณจะอยู่แก๊งไหนดีนะคะสรุปแล้วคุณจะไปไม่รอดเออนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลือกนายพรานให้ถูกเลือกเดินตามคนสำเร็จให้ถูกว่าวันนี้ฉันเรียนกับใครแล้วฉันตื่นรู้แล้วฉันทำได้สำเร็จจริงๆ ไปได้รวดเร็วมากแต่ถ้า สายโฟกัสไม่แน่นโฟกัส ก็ ก็ดีคน ผลลัพธ์ <laughs> เมื่อก่อนขวัญไม่เข้าใจนะว่าเฮ้ยทำไมครูสิตาพูดบ่อยจังเลยเรียนดีแต่ไม่มีผลลัพธ์เออมันหมายความว่ายังไงวันนี้เราเข้าใจ เข้าสู่สนามแม่เหล็กตลอดเวลาการที่เราจะเรียนดีแล้วมีผลลัพธ์เราต้องเรียนเฉพาะเจาะจงครูบาอาจารย์แล้วจับคีย์เขาให้ได้ เรียนแล้วทำทันทีเรียนแล้วเอามาลงมือทำเฮ้ยฉันปรับอะไรได้เฮ้ยวันนี้ฉันขาดอะไรเราต้องกลับมาคุยกับตัวเองนะคะมาเป็นพลังให้กับตัวเองเยอะๆว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรได้ได้บ้างฉันต้องปรับอะไรเพิ่มฉันต้องทำอะไรเพิ่มฉันต้องทำอะไรเพิ่มค่ะเพื่อให้ฉันไปถึงเป้าหมาย เพื่อให้ฉันได้มีผลลัพธ์ไม่ใช่ผลลัพธ์ค้างเติ่งแบบนี้แต่ผลลัพธ์ฉันมันต้องก้าวกระโดดสิวะจากห้าชุดเจ็ดสิบชุดจากเจ็ดสิบชุดฉันไปสามร้อยห้าสิบชุดจากเป็นคนที่เจ้าของแบรนด์ไม่รู้จักฉันวันหนึ่งเจ้าของแบรนด์จะได้เรียกชื่อฉันและวันนั้นมันก็มาถึงฉันได้ขึ้นเป็น mentor จากสามร้อยห้าสิบชุดตั้งเป้าใหญ่เจ็ดร้อยชุดค่ะเออจากไม่เคยปิดโปรทองได้ปิดโปรทองค่ะเออเห็นไหมคะเป้าหมายของเรานะคะมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเมื่อไหร่ที่คุณขยายใจใหญ่ได้ค่ะผลลัพธ์คุณมันจะใหญ่ตามเมื่อไหร่ที่เป้าหมายคุณใหญ่นะคะคุณขยายใจใหญ่แล้วนะคะเรื่องราวนะคะคลื่นมันอาจจะใหญ่ตามเพราะฉะนั้นนะคะคุณจงเป็นนะคะคนที่ขับเรือค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ คลื่นใหญ่แค่ไหนนะคะถ้าคุณเดินตามคนสำเร็จจริงถ้าคุณเลือกนายพรานเลือกแม่ทัพแม่ทีมนะคะถึงว่าคลื่นมันจะใหญ่แค่ไหนคุณก็จะไม่ล่มเรือเรือคุณมันก็จะไม่ล่มค่ะใจคุณจะหนักแน่นค่ะคุณจะไปต่อในเป้าหมายเพราะว่าคุณเลือกนายพรานได้ถูกต้องแต่เมื่อไหร่ที่คุณเลือกนายพรานผิด คลื่นมากระทบเล็กๆน้อยๆค่ะคุณก็จะไปไม่รอดค่ะเรือคุณอาจจะคลอนแคลนโคลนเคลนนะคะหรืออาจจะคว่ำได้เพราะฉะนั้นการเลือกเรียนนะคะกับครูบาอาจารย์สำคัญมากสวัสดีน้องนีนะคะจะจบแล้วเออนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เก่งมาตั้งแต่เกิดขวัญไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ตอนแรกเริ่มค่ะขวัญก็เริ่มต้น ทุกคนค่ะแต่วันนี้ขวัญสามารถลุกขึ้นมาเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้สำเร็จเพราะขวัญไม่ยอมออกจากสนามแม่เหล็กค่ะขวัญเลือกนายพรานของขวัญแล้วขวัญจะเดินตามบอสคุณพี่ตุ้มขวัญจะเดินตามครูสิตาค่ะครูผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เพราะครูสองคนนี้คือจักรวาลของขวัญค่ะเราจงเดินตามคนสำเร็จจริงค่ะและ บอกตัวเองซ้ำๆว่าไม่สำเร็จกูไม่เลิกไม่สำเร็จกูไม่เลิกไม่ได้กูไม่เลิกไม่ไล่กูไม่เลิกถึงไล่กูก็ไม่เลิกค่ะทำมันอยู่แบบนั้นเรียนรู้พัฒนาค่ะตัวเองมันอยู่แบบนั้นค่ะแล้วคุณจะไปถึงเป้าหมายค่ะด้วยความสุขที่สำคัญอย่าลืมระหว่างทางต้องโฟกัสเป้าหมายให้แน่นและระหว่างทางต้องทำให้มีความสุขเออแล้วเราจะเจอกับเรื่องราว นะคะที่เราปรารถนาแล้วเราจะเจอกับเป้าหมายที่เราปรารถนาไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่าลังเลสงสัยในเป้าหมายเด็ดขาดอย่าสนใจทางไปทางมาค่ะแต่จงรู้อย่างแน่ชัดว่าเป้าหมายกับฉันกำลังวิ่งเข้าหากันเป้าหมายกับฉันกำลังวิ่งเข้าหากันเป้าหมายกับฉันกำลังวิ่งเข้าหากันค่ะและเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะจะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะรักครูที่สุดค่ะใช่เลยเรียนกับครูคนเดียวจัดไปค่ะลูกขาเจอกันที่ความสำเร็จนะคะทุกคนบ๊ายบายรักรักรัก